I wanna make a change now.
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
You
An ally has been defeated.
either pick yourself up or you let yourself down. Life will always be tough, so who the fuck are you now?
An enemy has been defeated.
Will you make it alone, or do you need someone else?
An ally has been.
I don't need anyone,
You have defeated an enemy.
I'll do it all by myself.
Your tower has been destroyed. Onslaught.
I've got scars, but I don't wanna get torn apart.
Legendary.
I start to feel my heart race faster, it's pumping hard. And all I want is to be something. That's why I just keep on running. Can't stop.
Legendary.
โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผม ViewSan นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น Allain patch ใหม่ให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า Allain season นี้เนี่ยมันยังพอเล่นได้ไหม มันมีอะไรแนวทางเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ ก็เหตุผลที่ผมซีนี้ไม่ได้ค่อยเล่น Allain นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังเก็บหยานส้มอยู่นะครับ ก็ ผมในส่วนของ Allain เนี่ยผมก็ยังเล่นอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าผมทิ้ง Allain นะ ผมก็ยังเล่นและลงอยู่นะครับ แต่ผมอาจจะไปเล่นหยานเยอะกว่านะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็ต้องโฟกัสหยานก่อนนะครับ อันนี้ก็ กดมากับเพื่อน2คนนะครับ ก็เป็น carry เนาะเล่นเนื้อสูนะครับ ก็ เกมนี้เนี่ยผมก็จะมาให้ทุกคนได้ดูนะครับว่า Allain patch ใหม่มันเล่น ยังไงนะ จากที่รีมานะครับ จากที่รี rank มาเนาะผมรู้สึกว่า damage Allain มันเบานะครับผม แบบพลังแฝงปกติเนี่ยที่ผมเล่นที่แบบจะเป็นพวก อะไรนะที่มันเป็นพลังแฝงฟ้าแบบเป็นรองสีฟ้า ผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่าไม่แรงเลยนะครับ ผมก็เลยลองเปลี่ยนมาเล่นเป็นสีเหลืองดูนะ ก็รู้สึกว่า มันแรงขึ้นนะครับ ก็อาจจะเป็นจุดที่อาจจะต้องเปลี่ยนแฝงเล่นนะ ผมคิดว่านะครับ ก็ damage ก็จะแรงขึ้นด้วยเนาะ ตอนนี้เราก็ชนเลนเป็นทางด้านของบีแจน offlane นะครับ บีแจนเนี่ยถ้าสมมุติ เรา trade เขาได้เราหลบหนึ่งเขาดีมีจังหวะตี trade ได้ไงเราก็ชนะนะครับ แถมตานี่บีแจนเอา stun มาด้วยเนาะ ก็จะไม่มี flicker หนีหรือไม่มีเชิงใส่เรานะครับ อันนี้คือเขาก็สี่เขารีบสี่เขารีบเขียนตีลงไปเลยนะ ผมก็ต้องเคลียร์ wave เพื่อสี่ก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราต้องไปเติมเลนมาก่อนนะ
俺はそう信じる。
เหมือน จะ fight กันนัวอยู่นั่นนะโอเคครับหาตัวเล่นนะ โอเคลีเลีย flick โอเคโดดฟินิกฟินิกไม่น่ามี skill แล้วนะครับโอเคกดตัน stun ไปโอเคสตาร์เบอร์ซีมันก็ตายนะครับผม พอตีเสร็จก็มาเอามังกรต่อนะครับ รีบตีนะครับก่อนที่ฝั่งตรงข้ามเขาจะเกิดเนาะ โอเคได้มังกรมาแล้ว object ตัวแรกของทีมการที่เราได้ object ตัวแรกของทีมเป็นมังกรเนี่ย ก็จะช่วย boost ทั้งตัง boost ทั้ง damage นะครับ ก็จะดีมากเลยสำหรับการเอา object เป็นมังกรตัวแรก นี้ผมก็มาช่วยป่าฟาร์มนิดนึงนะครับก็ ดูดเวลเอาเงินนิดนึงเนาะ หากใครกำลังมองหา ID RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมขอแนะนำเพจนี้นะครับ แอดมินต้น TP7 Mello Topup เพจบริการรับเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงสะดวกคุ้มปลอดภัยใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้น แถมเกมอื่นก็ยังมีโปรโมชั่นสุดคุ้มไม่แพ้กัน สามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Mello Topup และ add LINE Mello Topup add LINE Mello Topup มีแอดนำหน้าด้วยนะ ต้นเกมเนี่ยเราเน้นฟาร์มก่อนนะครับผมรู้สึกว่า Allain เนี่ย เริ่มกลายเป็นตัวที่ต้อง มีของแล้วนะครับ ที่จำเป็นต้องเริ่มใช้ของแล้วนะแต่มันไม่ได้เหมือน patch เมื่อก่อนที่แบบมีของชิ้นเดียวเนี่ยจะสามารถไป trade กับตัวนี้ตัวนั้นได้นะครับก็ patch นี้ก็อาจจะต้องพึ่งของเยอะหน่อยนะครับ ผมว่า Allain เนี่ย ยังไงนะผมว่ายังไงก็ต้องเล่นเซต burst นะครับก็ต้องเป็น damage ล้วนเนาะต้องเป็นเซตที่ห้อยเคียวนะครับถึงจะเล่นได้ดีที่สุดนะความคิดผมนะครับ แต่ส่วนมากเซตนี้ มันแทบจะ draft ได้ทุกตาก็จริงนะครับแต่มันอาจจะแพ้ทางบางตัวนะครับ เช่นตัวที่เล่นระยะกับเรานะครับ อย่างเช่นชาลอตอะไรอย่างนี้นะครับก็เซตนี้ก็อาจจะเล่นยากนะแต่ถ้าถามว่าตอบโจทย์ไหมเซตนี้เนี่ยถ้าสมมุติเอาไปยืน off นะครับผมมองว่าถ้าไปเจอ offlane เนี่ยชาลอตเนี่ยน่าจะเป็นตัวเดียวแล้วนะครับที่แบบเราน่าจะต้องมีการพลิกแพลง item นะครับแบบไปออก item อื่นนะครับที่ไม่ใช่เซตเขียวเนาะแบบอาจจะออกเป็นเซตเกาะไฟนะครับก็อาจจะ trade ชาลอตได้ง่ายนะครับเกาะไฟทารอนอะไรอย่างนี้นะครับ นอกจากชาลอตเนี่ยก็ไปเล่นเซตอื่นก็ไหวหมดนะครับผม โหเล่นล่างนี่บวกนัวกันมากเลยนะครับ ผมก็น่า เอ้ยบีแจนดักโหเสียไปครึ่งหลอดแล้วนะโอเคครับ เนี่ยทุกคนดูดิผมแบบ หนึ่งไม่โดนนะครับก็ ทั้งซีซั่นก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะเป็นตาที่2ที่ผมหยิบ Allain มาในซีซั่นนี้นะครับก็ อาจจะมีอะไร ติดชะงักอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมก็อาจจะไม่ได้เป็น Allain มือโปรแล้วนะครับก็ มันก็ถือว่าเป็นอดีตไปแล้วนะครับก็ สำหรับเม็ดส้ม Allain ของผม โอเคครับก็กลับมาเลนเหมือนเดิม นี่ครับผมตีขนาดตี creep เนี่ยผมยังรู้สึกว่าผมยังตีเบาเลยนะครับแบบ creep แทบไม่ขึ้นเลยนะโอ้ แบบเข้ามาตันผมอย่างนี้ต้องตี trade สู้นะครับโอเค งัดสอง กด stun ไปนะครับก็เก็บบีแจนมาได้ก็ยังคุ้มอยู่นะเกือบไม่คุ้มนะครับผม พอเกิดมาก็มาเคลียร์ wave นะครับ น่าจะได้ป้อมอยู่นะครับ ฝั่งตรงข้ามหายอ่ะ เหมือนเขาจะขี่รถมานะ เดี๋ยวผมรอดักนะครับ โหไม่ใช่ลิเลียเข้าพุ่มเป็นบีแจนเข้าพุ่มนะครับนี้ก็ซวยเลยครับถอยก่อนนะ แพทใหม่เนี่ยไออะไรนะเขาเรียกว่า คีปอะไรก็มีการเปลี่ยนหน้าตานะครับผม ก็กลายเป็นตัวแบบ ใหญ่ขึ้นนะครับจากตอนแรกก็เป็นเหมือนตัวผีเสื้อเล็กๆนะครับเหมือนเป็น fairy นะ โห creep ไม่เข้าด้วยนะครับ บีแจนก็กัก creep ด้วย แล้วผมจะตียังไงนี่ โอเคเลือดแค่200นะครับ เดี๋ยวผมรอบีแจนไปก่อนเดี๋ยวสไลด์ตีสดเลยนะครับโอเคตีเลย โอเคป้อมแตก ทีมเราก็เล่นดีนะครับเกมนี้ก็พอไหวนะ ทูรินเลือดน้อยอย่างนี้ไปโดนอะไรมาโดนผมสู้แบบตายไปเลย เหมือนได้คิวฟรีอะช็อตเนี้ย ครับตีป้อมต่อนะ มีตัวอะไรมาก็ต้องดู map ให้ดีๆนะครับโอเคลิเลียพกเราโอเคลิเลียหมดแล้วนะครับไม่มี skill แล้วนะ โอเคตีดีๆสตาร์เบิร์สตีมโอเคแต่ผมได้ตายนะครับ โอเคผมตาย
刃に込められた相手の魂にまで届く。俺はそう信じる。
ผมต้องสลับลงไปเล่นเลนล่างนะเพราะว่าเลนเราเนี่ยมันแตกกันหมดแล้วนะครับแล้วแถมมังกรเนี่ยมันเปลี่ยนร่างแล้วนะ อุ้ยแล้วผมเก็บ stack ไงครับจังหวะนี้เข้าไป1นะครับเลยเก็บฟินิกมาได้ แต่อันนี้ผมไม่น่าเล่นได้ต่อนะต้องถอยนะโอเค ถอยไม่ได้ก็ต้องใส่ให้สุดแล้วผมก็ตายนะครับ เลนกลางเหมือนจะมีนัวกันนะได้ปะนะ โอเคเก็บมาได้อยู่ โอ้แต่ไม่น่าไหวนะครับผม ก็ยังดีที่ยังได้อยู่นะ พอเกิดมาก็มาเลนกลางนะครับก็มีนวลเกิดขึ้นนะครับบีแจนหลุดดงเข้ามาจังหวะนี้นะเกาะบีแจนไปโอเคได้บีแจนมา1ตัวนะครับ แต่ผมก็ต้องรีเหมือนกันนะเกิดมาได้รีอีกแล้ว แบบเกิดมานี่คือแบบได้เล่นไฟเลยนะครับ โดดใส่ลิเลียครับผม ลึบ โอเคเขาไม่ได้มาทางนี้นะ โอเคฟินิกหลุดนะครับเราต้องเข้าไปเดินปิดนะโอเคงี้ได้ครับตีธรรมดาเลย บีแจนตัวเดียว ผมจะไล่ทันปะเนี่ยไม่มี2ครับโอเค2มาพอดีสไลด์ให้โดนตีตีตี3 stack สตาร์เบิร์สตีมบวกกดเดทไปโป้งตายโอเคติด true damage นะครับอย่างแรง โอเคถอยครับตัวนี้เราไม่สู้นะครับเราถอยก่อน ไปเคลียร์ wave ก่อนไปเคลียร์
考えることは
wave ก่อน
人間の一番強い力だ。
นี้ผมก็มีเคียวแล้วนะครับก็
どんな名剣、
จะกล้า trade
どんな器用着よりも
นิดนึงนะครับ เคียวเนี่ยมันก็เปรียบเสมือน เกราะกันตายนะครับก็ ให้คิดสภาพเหมือนถ้าเราไปเจอตัวเวทเนี่ยก็เหมือนเราออกทอยชิ้นหนึ่งนะครับผม
刃に込められたものは相手の魂にまで届く。俺はそう信じる。家庭こそが重要なんだ。這いつくばって死ぬか、剣を握って死ぬかがね。
โหฝั่งตรงข้ามมาปิดผมนะครับโคตรเยอะ ต้องถอยนะครับเราถอยทันอยู่แล้วนะ ฝั่งตรงข้ามเขาโถมมาอย่างนี้ยังไงเขาก็จับเราไม่ได้นะครับ แล้วทีมผมดักกันไงลิเลียโดนดักสวบตายแล้วนะครับ
それだけが抗う。
เปิดอันตีทีนี่มีสะดุ้งนะครับผม ก็ เต็มพุ่มเลยนะดีอิลูเมียเปิดอันตีนะครับก็เลย รอดมาได้นะครับช็อตนี้ก็เลยกลายเป็นเราได้ kill แทนนะ ฟินิกหลุดเดี่ยวเลนล่างครับเป็นไปได้ถ้าเราจะล้วงฟินิกเนี่ย เราต้องล้วงตอนที่เขา กด2ไปแล้วนะครับหรือว่าต้องรอจังหวะเขาเผลอนะครับแบบกด2ไม่ทันก็จะฆ่าเขาได้นะครับ โอเคอันนี้เขากด2นะผมก็เลยกล้ากด ulti ยัดเลยนะครับ โอเคตายเลย โอ้ผมกะจะกดแบบกด2พุ่งเข้าไป1นะครับ แต่ประเด็นคือผมโดนลิเลียตันก่อนครับก็เลยไม่ได้นะ
そんな絶対の善悪なんてもの、人間には決められないんだよ、きっと。
เดินมาปิดช่วยเพื่อนนะครับลิกเตอร์เลือดเหลือน้อย ว่าไงลิกเตอร์อย่างนี้ก็ตายดิครับ โอเคแล้ว ก็โดนป้อมตีเจ็บอยู่เหมือนกันครับ ดูเหมือนว่าเป้าหมายของต่อไปของเราเนี่ยจะเป็นบีแจนครับผมก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาให้สุดนะครับ เป็นไปได้เนี่ยเวลาไล่ตามบีแจนครับเก็บ2ไว้นิดนึงกันเผื่อไว้ก็ได้นะครับแบบ เขาอาจจะขี่รถหนีนะครับแต่จังหวะเนี้ยช็อตเนี้ยเขาไม่มีรถนะครับผมก็เลยฆ่าเขาได้เนาะก็ถือว่าเป็นดวงของผมนะครับเพราะว่าเขาอาจจะขี่เปิดไฟไปแล้วเนาะ
刃に込められたものは相手の魂にまで届く。
โอเคมาตัด wave กลางนะ
俺はそう信じる。
เดี๋ยวผมก็น่าจะเดินแถวๆนี้แล้วครับ เพราะว่าก๊อตมันเกิดแล้วนะครับ ผมไม่อยากเสียก๊อตนะ พูดตรงๆเกมนี้ แบบมันดีมาทั้งเกมแบบผมเล่นดีมาทั้งเกมนะครับ แบบผมจะมาแพ้เพราะก๊อตตัวเดียวมันก็ไม่ได้นะครับ นี่ครับเดินมาปิดเนาะ ฟินิกซ์กด2ไปแล้วนะครับ โอเค ผมก็ฆ่ามาได้เนาะ ว่าไงลิกเตอร์ ถ้าเข้ามาผมเอาจริงนะ แล้วอย่างผมเปิด ulti เข้าไปลำได้หรือเปล่าช็อตนี้ ลำได้ป่ะเพื่อน เหมือนจะไม่ได้นะ ผมก็เลยต้องวิ่งมาดัก พุ่มหลังก๊อตเนาะ ก็เผื่อเขาจะมาผมก็อาจจะดักฆ่าได้นะครับ เพราะว่า stun ผมก็มาพอดีนะ เดี๋ยวดักไปก่อนนะครับ เหมือนจะไม่มีเลยนะ จะไม่มีใครยิงดีเมจฝั่งตรงข้ามหายไปไหนอะ น่าจะรีนะครับผม
考えることは
โอเคครับผมต้องเดินมาปิดนะ
人間の一番強い力だ。
ผมน่าจะต้องไปเอาบีแกนแทนวะ
どんな非奥義よりも強い。
โอเคครับเอาบีแกนก็ได้ โอเคตีไปเลย บีแกนรถตกนี้ เฮ้ยผมขี่ไม่ถึง โอเคหยานเข้าไป หยานลำช่วยอยู่เพื่อน โอเค ปล่อยหยานเล่นไปนะครับ ผมไปรีละ อย่าตายนะ โอ้หยานผม โอเคตายก่อนอีกแล้ว
Ally has been defeated.
มันดูเป็นเกมยื้อนะ แบบมันจะตีแบบยังไงอะไฟก๊อตไปตายกันทีละตัวครับ
這いつくばって死ぬか、剣を握って死ぬかだ。
ผมก็รู้สึกท้ออยู่เหมือนกันนะเกมนี้ ก็ต้องแยกทำ wave ไปนะครับ อย่าให้ wave ตกนะ เล่น Allain เล่น off เนี่ย
刃に込められた
สำคัญที่สุดคือ wave นะครับ ถ้า wave ตกเนี่ย
相手の魂。
ทีมเราถึงจะเล่นแบบเล่น ถ้าสมมุติแบบเราไปแพ้ fight หนึ่งเนี่ย เราแพ้เลยนะครับ แบบ wave ตกเนี่ย เราก็ควรต้องทำ wave ให้ดีก่อนนะครับ ผมก็จะตี creep แถวนี้ไปเลยนะ แบบหาเงินนะ ผมเริ่มจำเป็นที่จะต้องหาก่อเกิดเล่นละ เพราะว่าตอนนี้ผมก็พอจะมีเงินซื้อก่อเกิดละ ขาดแค่เงินซื้อเคียวนะครับ ไม่ดิ คือแบบเอาไปสับนะครับผม แต่ตอนนี้มีอยู่ โอเค บีแกนหลุดมาอย่างงี้เจอผม Star Burst Team ตีหนึ่งที โอเค ตายนะครับ ผมยื้อ2ตัวเลยนะที่ผมอะ ตี Star Burst Team โอ้โห ลิกเตอร์กดล้าง ถ้าลิกเตอร์ไม่กดล้างนะครับ ผม kill ลิกเตอร์ได้ ผมจะเก็บ double kill เลยนะ โห เสียดายว่ะ แต่ที่เรารู้คือฝั่งตรงข้ามเขา ล้างไปแล้วนะครับ แล้วทุเรศมาอย่างนี้ จังหวะนี้มากด Diminisher ไป แล้วผมโดน Thunderclap อย่างเบา อย่างนี้ก็รอดยากครับ ผมไม่เสียเคียวด้วย สวยจัด ป่าฝั่งตรงข้ามตายนะครับ โห ลีเลียมาอย่างนี้ผมต้องถอยนะ ผมสู้ไม่ไหวนะครับ เครีแป๊บ พอรีเสร็จเนี่ย เราก็ต้องเอาก๊อตแล้วนะครับ ถ้าเราไม่เอาเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเราจะเอาตอนไหนนะ แถม ไม่รู้ว่า fight หน้าเรายังจะ fight ชนะอยู่หรือเปล่านะครับ ก็ต้องรีบตีเนาะ ตอนที่ป่าเขาไม่อยู่นะครับ โอเค ได้ก๊อตมาละ ผมก็ชื่นใจนะครับ รีแล้วก็เตรียมบุก เตรียมขึ้นบ้านเลยนะครับ อันนี้ก็ทำ wave ขึ้นมาแล้วนะ เข้า wave เข้า3เลนเลยนะครับ นี่ wave ล่างก็เข้าแล้วนะครับ โอเค ก็รอดูจังหวะดีๆก่อน เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เลือดผมเหลือครึ่งหลอดนะครับ ผมอาจจะต้องสับ
生身の人間なんだ。
ก่อเกิดหรือเปล่านะครับ แบบอาจจะต้อง ขายเคียวออกกอกเกิดแทนแล้วเข้าไปเปิด ulti เปิดไฟให้เพื่อนนะครับโอเคเข้ามา เคลียร์ wave กลางก่อนนะให้ wave เข้านะครับโอเคถึงเวลาแล้ว ขายเคียวซื้อเกิดแล้วก็รอสับเคียว เราจะเปิด ulti ให้เพื่อนเล่นนะครับผม
抗うことだけが
โอเค creep เข้าจังหวะนี้ต้องตีป้อมก่อนนะ ตี โอเคครับ Starburst ตีไม่ทันนะครับไม่มีเคียวโอเคครับเราเสียเกิดนะครับแต่เรายังเกิดอยู่นะแล้วผมก็สับเคียวออกมาตี creep จังหวะนี้ต้องจบให้ได้นะครับถ้าจบไม่ได้ผมจะร้องนะครับ โอเคเพื่อนตีฝากตีบ้านนะเลือดผมไม่มีเลย โอเคตีโอ้ผมตาย creep ตีบ้าน creep โอเค creep ตีโอเคสวย creep MVP ครับผมเกมนี้ ก็ชนะได้เพราะ creep ตีบ้านนะเมื่อกี้ไม่มีใครตีบ้านสักคนเลยนะก็อาจจะตีนะครับแต่ damage ไม่พอ ก็คลิปนี้ก็เป็นแนวทางการเล่น Allain patch ใหม่ของผมนะครับก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากนะครับเพราะว่าผม ก็ไม่ได้ช่ำตัวนี้ขนาดนั้นเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับก็เป็นการเล่นใน Overlord IV 17 ดาวนะครับก็ อาจจะลงแรงช้าไปนิดนึงเนาะก็ ต้นซีก็เจอแต่คนตึงๆนะครับก็ ผมประชดนะครับก็ดีมผมครับสำหรับเกมนี้เนี่ยก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง ViewSan ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมฝากกดเหมือนเดิมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับขอบคุณครับ
She be sitting shotgun, she a hot one in the hot sun, crop top on, I'ma hop on every single day, head a different way, never staying.